อาจารย์คมสันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
รอบที่แล้วเนี่ยอาจารย์เข้าไปนั่งฟังการพิจารณาไต่สวนในห้องพิจารณาคดี รอบนี้วันนี้วันนี้อาจารย์ไปนั่งฟังหรือเปล่าฮะ
ครับผม ฟังครับฟังครับ
ฟังใช่ไหมฮะ เป็นยังไงจะให้อาจารย์แบบ
ครับ
ได้เล่าบรรยากาศก่อนนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้เราเริ่มยังฮะยังนะ
เชิญ
เริ่มเริ่มแล้วฮะอาจารย์
เริ่มแล้วอาจารย์กำลังกำลังไลฟ์อยู่ฮะครับ
เริ่มแล้วอ๋อครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ฮะ
ครับ ก็ก็วันนี้ศาลก็เริ่ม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 อ่านนะฮะคือศาลก็ตั้งประเด็นแรกก่อนว่า เอ่อทางฝ่ายคุณแพทองธารเนี่ยโต้แย้งว่าศาลไม่มีอำนาจ นะฮะที่จะพิจารณาเพราะว่าเรื่องการ
ครับ
ที่คุยกับคุณเซนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการกระทำของรัฐบาลเกี่ยวกับกิจการต่างประเทศ
ครับ
นะโดยอ้างถึงศาลในฝรั่งเศสศาลในอเมริกาศาลในหลายที่ที่ศาลเขาจำกัดตัวเองไม่ไปยุ่งกับเรื่องการกระทำของรัฐบาลที่ ซึ่งซึ่งในทางวิชาการเขาเรียก act of government นะฮะ
อืม
นะฮะ
ครับ
หรือ act of executive ซึ่งซึ่งโดยหลักการ ก็หลักแบ่งแยกอำนาจเขาก็จะไม่ก้าวล่วงในเรื่องเหล่านั้นนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ศาลบอกว่าเรื่องนี้ ศาลไม่ได้ไปวินิจฉัยเรื่องการกระทำของรัฐบาล ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการมีคุณสมบัติ นะฮะและการมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญให้ให้ศาลเป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
นะศาลก็เลยวินิจฉัยว่าเรื่องนี้ศาลมีอำนาจ
ครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือ
อืม
อ่าทางผู้ถูกร้องไอ้คุณแพทองธารเนี่ย เขาโต้แย้งว่าคลิป คุณเซนเนี่ยนะครับ มันเป็นคลิปที่อ่าเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับ อ่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่เขาใช้ในคดีอาญาแต่ว่าในคดีอื่นเนี่ยศาลก็บอกว่าในกรณีศาลรัฐธรรมนูญศาลบอกว่าถ้ามันจะพิสูจน์เรื่องความความจริง นะฮะข้อเท็จจริงของคดีเนี่ยศาลก็สามารถรับฟังได้ เพราะฉะนั้นศาลก็เลยบอกว่าประเด็นนี้ศาลสามารถรับฟังคลิปของคุณเซนได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ศาลก็มีมติว่าศาลสามารถพิจารณาได้ก็สองประเด็นนะฮะ
ครับ
พอประเด็นที่สามเรื่องของเอ่อมีปัญหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญมาวงเล็บสี่เรื่องการซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะครับซึ่งศาลก็อธิบายคำว่าซื่อสัตย์เป็นยังไงคำว่าสุจริตเป็นยังไงนะฮะซึ่งไอ้ข้อความตรงนี้ก็ก็สามารถดูได้ในพจนานุกรมนะฮะ นะฮะที่ได้บายคำคำเหล่านี้แล้วก็
อ่า ครับ
ศาลก็บอกว่าเนื่องจากการกระทำของ ผู้ถูกร้องคือคุณแพทองธารเนี่ยที่คุยคุณเซนเนี่ย เอ่อก็ยังไม่ปรากฏการกระทำใดนะฮะที่เป็นการกระทำตามตามคุณเซน นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังยังต้องถือว่ายังยัง ยังไม่ได้กระทำการลักษณะที่ทำให้ให้ ประเทศชาติเสียประโยชน์แต่ทีเดียวนะศาลก็เลยมองว่ายังไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
นะครับ และสุดท้ายศาลก็มาดูเรื่องมาตรฐานจริยธรรม
ครับ
ซึ่งศาลก็อธิบายมาตรฐานจริยธรรมนะฮะ ไล่มาตั้งแต่ข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดข้อสองไล่ไปจนถึงประมาณข้อยี่สิบเจ็ด
ครับ
อธิบายไว้ในคำพิพากษา นะครับและศาลก็ชี้ว่าว่ากรณีเนี้ยเป็นกรณีที่มีปัญหามาตรฐานจริยธรรมว่าเพราะว่าการกระทำของคุณแพทองธารเนี่ย นะครับ นำเรื่องของความอ่อนแอของรัฐบาลไทยไปให้ฮุนเซนซึ่งอาจจะถูกนำใช้ประโยชน์โจมตีประเทศไทยได้ นะครับแล้วก็เรื่องข้อความที่กล่าวถึงว่าให้อังเคิลเห็นใจหลานหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ศาล
อืม
ยกข้อความยาวเลยถึงกรณีของการตีแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นพวกเราหรือฝ่ายเราไม่ใช่พวกเรา
อืม อืม ครับ
นะฮะอันนี้ก็ศาลก็แปลความว่าไอ้การการเนี่ยการที่พูดอย่างนั้นเนี่ย มันทำให้เกิดเปิดปัญหาในเชิงเอื้อประโยชน์ให้กับทางกัมพูชาอยู่ นะครับให้รู้ความลับของของประเทศไทยแล้วก็เป็นที่เสื่อมเสียในเรื่องของเกียรติภูมิของนายกรัฐมนตรีและของประเทศซึ่งทำให้รับประชาชนได้รับความเสียหายนะฮะไม่เกิดความไม่เชื่อถือศรัทธาในตัวนายกรัฐมนตรีกระทบต่อเกียรติภูมิของนายก
อืม ครับ
ศาลก็เลยชี้ว่าเป็นเป็นเป็นมาตรฐานจริยธรรม นะซึ่งศาลก็ชี้มาถึง
อืม
ข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบเจ็ดและข้อยี่สิบเอ็ดแล้วก็ชี้ว่า กรณีที่ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นกรณีเข้าข้อยี่สิบเจ็ดวรรคสองเป็นยี่สิบเอ็ดวรรคหนึ่งยี่สิบเจ็ดวรรคหนึ่งวรรคสองซึ่งเป็นการบอกโทษ นะอยู่ในมาตรฐานจริยธรรมว่ากรณีที่เป็นมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยก็คือข้อยี่สิบเจ็ดวรรคหนึ่ง
ครับ
และกรณีที่เป็นมาตรฐานจริยธรรมอื่นเนี่ยให้พิจารณาตามตามลักษณะของการกระทำว่ามีผลร้ายแรงศาลก็ชี้ว่าเป็นมาตรฐาน ผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงกันก็เลยวินิจฉัยให้พ้นนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือสี่ประเด็นที่อ่านในวันนี้
ครับ อ่า ครับ
ครับโดยสรุปนะครับ
แต่ว่าในใน ในคำวินิจฉัยเนี่ยไม่ได้มีการตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อ๋อมัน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 ตัดไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องการตัดสินทางการเมืองต้องไปอีกศาลหนึ่ง
ตัดไม่ได้ อ๋อ
นะฮะตอนถ้าจำได้คือตอนคุณเศรษฐาก็ไม่ได้ตัดสินทางการเมืองนะครับ
อันนั้นศาลฎีกา อ่า
นะฮะ
ครับ
ไม่ได้ตัดสินทางการเมืองเพราะว่า อันนี้เป็นการชี้เรื่องคุณสมบัติการมีลักษณะต้องห้ามเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งการชี้การมีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามเนี่ยในเงื่อนไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจไม่ได้บอกให้ศาลต้องตัดสิทธิทางการเมือง
อืม
แต่ว่าผลจากการชี้ว่าผิดมาตรฐานจริยธรรมมันผูกพันทุกองค์กรไงฮะ มันก็จะต้องเรื่องนี้ก็ไปปปชปปชก็ต้องส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงทางการเมืองวินิจฉัยอีกทีเพื่อวินิจฉัยเรื่องการตัดสิทธิทางการเมืองแล้วก็ไปพิจารณาเรื่องโทษอะไรต่ออะไรต่อครับ
อืม อ่า ครับ ก็คือ
ไปอีกศาลนึงฮะไม่ใช่ศาลไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าอ่า ก็คือศาลที่จะตัดสิทธิ์ทางการเมืองคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับครับ
นะฮะ ซึ่งซึ่ง
ไม่ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญฮะ
ครับซึ่งหลังจากนี้
ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสิทธิ์ก็กรณี
ครับ
มีปัญหาอยู่สองเรื่องที่ที่จะตัดสิทธิ์ก็หนึ่งก็คือ
ครับ
กระทำการฝ่าฝืนพรบพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสหรือการได้มาซึ่งสวซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของการทุจริตในการเลือกตั้งหรือการเลือก
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะกับกรณีที่มีเหตุยุบพรรคการเมืองแล้วจะต้องจะต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองของของผู้บริหารพรรคการเมือง
ครับ
ครับอันนั้นเป็นเงื่อนไขที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมาวินิจฉัยแต่ไม่ใช่เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมฮะ
อ่าเข้าใจละ ครับ อ่าเพราะฉะนั้นเรื่อง ละเมิด ฝ่าฝืนไม่เป็นไปตามจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยไม่เป็นเหตุให้ ถึงขั้นตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะฮะทีนี้
ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ถึงกับเหตุ
อาจารย์ครับ ครับ
นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนตัดในตัวโดยไม่ต้องบอกว่าตัด
ครับ
เพราะถ้าอ่านให้ดีนะครับว่าว่าคณะรัฐมนตรีต้องมีคุณ ไม่มีลักษณะต้องห้าม
ครับ
ถ้าคุณแพทองธารถูกชี้ว่า กระทำการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมนี่มันติดตัวไปตลอดชีวิตนะ
อืม
อ๋อ
ถึงศาลไม่ได้ตัดโดยผลคำวินิจฉัยมันส่งผลต่อไปเป็นอะไรไม่ได้อยู่ดี
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ครับ
ครับ
อืม ทีนี้ หลังจากนี้อ่ะมอง อนาคตการเมืองในลำดับต่อไปเนี่ยอาจารย์คมสันตอนนี้ก็เห็น พรรคการเมืองกลุ่มก้อนทางการเมืองเขาวิ่งกันฝุ่นตลบทั้งวันเลยวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะมีข่าวแบบ
ครับ ครับ
นัดคุยกันอะไรกันวางแผนกันเนี่ย
ครับ ครับ
มีทั้งข่าวว่าเนี่ยจะดันคุณอนุทินขึ้นเป็นนายกบ้าง
เขาก็ ครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยพรรคร่วมเดิมก็ยังบอกว่าเนี่ยยังสนับสนุนเพื่อไทยเป็นแกนนำอยู่
ครับ
ครับ
ครับครับครับ
ฝั่งพรรคประชาชนก็บอกว่านะฮะ มันมีเงื่อนไขนะถ้าจะให้ไปโหวตให้ใครเนี่ยจะต้องยุบสภาภายในสี่เดือน
อืม ครับ
อาจารย์มองว่า
ครับครับ
ทางออกมันจะไปทางไหนเนี่ย ครับ
<laughs> มันมันมันก็ไม่มีทางออกทั้งคู่แหละเพราะ
ครับ
อืม
ว่ายังไงก็เป็นเสียงปริ่มน้ำไปโดยถ้าเกิดจัดตั้งโดยเพื่อไทยอะนะฮะ แต่ว่าเขาก็ก็คงโหวตได้
อืม
นะถ้าเขายังสามารถจับพรรคการเมืองได้แน่นอยู่แล้วก็ผมเชื่อว่า เมื่อตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้เขาจะไม่แหกดิวกัน
ครับ
คงจะโหวตไปทางเพื่อไทยแหละแต่เพื่อไทยจะเอาใครเชิดขึ้นมาเป็น
อืม
ครับ
นายกนั่นอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องที่จะโหวตให้คุณอนุทินเนี่ยคะแนนเสียงมันไม่พอฮะถ้าพรรคการเมืองเขามาแถลงข่าวแบบนี้เนี่ย
อืม
นะครับ ก็
อ๋อ
ถึงแม้ว่าประชาชนจะบอกว่าอ่ามีเงื่อนไขว่าอ่าสี่เดือนต้องยุบสภาเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าขณะนี้ทางทางเพื่อไทยก็ไม่กล้ายุบเพราะมี
ครับ
อืม
ปัญหาอยู่
ครับ
อืม
นะครับดังนั้นผมก็ก็คงจะตั้งโดยโดยแกนนำเพื่อไทยเหมือนเดิมแหละครับเพราะว่าถ้ามันแถลงข่าวแบบนี้ก็แสดงว่าจะมีความชัดเจนแล้วล่ะครับ
เหรอฮะ ครับ
ครับ
แต่มันก็มีเหมือนกับว่าเนี่ยมีการเคลมว่าเนี่ยทาง ฝ่ายภูมิใจไทยเองก็ไปรวมเสียงมาได้สักสองร้อยเจ็ดสิบ เหมือนว่าจะได้เสียง
ครับ
งูเห่าจากบางพรรคมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> ก็ก็
เออ ก็ไม่รู้นะ
ก็อันนั้นก็ก็ในข้อเท็จจริงจะกล้าแหกหรือเปล่าล่ะ
ครับ
เท่านั้นเองงูเห่าจะกล้าเป็นงูหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเพราะว่าถ้าไปแหกมติพรรคเนี่ยมันก็อาจจะมีผลเรื่องการถูกขับได้นะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ไหมครับอ่าแล้วทีนี้ข่าวมันก็ยังเป็นข่าวยังไม่มีความชัดเจนอะไรอ่าซึ่งผมเชื่อว่าในเคสนี้คุณทักษิณคงไม่ปล่อยง่ายๆ
ครับ ครับ
คงไม่ปล่อยให้หลุดไปง่ายๆแล้วยิ่งเป็น
อืม
ถ้าไม่ปล่อยง่ายๆก็
พรรคภูมิใจไทยก็จะมี
เหลือแต่ชื่อเดียวก็คือชื่อของอาจารย์ชัยเกษม
ครับ ก็ก็หนึ่งก็คือจะเอาคุณชัยเกษมไหมแต่คุณชัยเกษมก็มีปัญหาเรื่องหนึ่งถึงสองอยู่นะ
อืม
ครับ
อ่า
ที่ที่มีข้อกล่าวหาอยู่
อืม
นะมันก็เหลือหนึ่งคุณชัยเกษมสองคือไปเชิดพรรคร่วมคนใดคน
อืม
อ่า
คนใดคนหนึ่งที่เป็นแคนดิเดตขึ้นมา
ครับ
อ่า
นะซึ่งก็มีการพูดถึงถึงถึงพรรครวม
อาจารย์ อาจารย์มองมองว่าเป็นชื่อใคร
<laughs> ผมไม่เดาฮะ ผมไม่เดาแต่ผมยังมองว่าเป็นชัยเกษมอยู่
อ
นะฮะตอน
อ๋อเหรอ
า
นี้อ่า
อ่า
อ่าผมว่าก็เขาเขาต้องเดินเอาคนของเขาก่อนเพราะว่าคุณทักษิณเขาจะไม่จะไม่เอาคนอื่นหรอกเขาจะเอาคนที่เขาไว้ใจได้มากอะไรพวกนี้มากกว่า
อืม
นะฮะ
อืม อืม
คือ อย่างกรณีคุณชัยเกษมเนี่ยก็ก็ถึงแม้จะ จะจะจะเลี่ยงอยู่จะมีการอาการป่วยอยู่บ้างเนี่ยแต่ก็ยังเป็นคนของพรรคครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาคงจะใช้ใช้คุณชัยเกษมมากกว่า
ครับ
นะฮะ
อืม อืม
ฮัลโหล
ก็ ก็เข้าใจฮะอาจารย์
ครับ
ก็คงต้องเป็น เป็นไปตามนั้นแหละเหลืออยู่ชื่อเดียว
ครับ
แล้วก็ใส่ชื่ออาจารย์ชัยเกษมมาก็ต้อง ใช้ ใช้ให้หมดก่อนสามชื่อเนี่ย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพียงแต่ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นั่นคือประเด็น
อืม
เออ
มากกว่า
อา
จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ด้วย
อ่าเพราะว่าตอนนี้ผมผมได้ยินว่า อ่าเหมือนว่ามาตราหนึ่งสี่สี่ก็เป็นระเบิดนิวเคลียร์ลูกใหญ่นะฮะว่าจะโดนกันสามร้อยเก้าสิบกว่าคน
ครับ อืม
นะครับถึงชัยเกษมอยู่คุณชัยเกษมจะเป็นนายกนะไม่ได้โดนตัดไปเนี่ยคุณชัยเกษมก็จะมีปัญหาว่าจะเอาใครมาเป็นล่ะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะกลายเป็นว่าถึงแม้ชัยเกษมเป็นนายก
อืม
แล้วก็บรรดารัฐมนตรีที่มีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จำนวนนึงก็เป็นสสเพราะฉะนั้นแถวสองที่จะมาเป็นรัฐมนตรีถ้าโดนมาตราหนึ่งสี่สี่เนี่ยมันจะเหลือกี่คนในแถวแรก ใช่ไหมฮะก็อาจจะเป็นแถว
ครับ
อืม
สองซึ่งต้องเตรียมคนกันไว้แล้วล่ะตอนนี้
อืม
นะฮะ
ครับ มันก็ดูลักษณะเหมือน
นะครับ
มันก็จะเป็นรัฐบาลที่แบบดูไม่มีเสถียรภาพ ไม่ดู
อืม
ไม่มีความมั่นคง ดูแล้วมัน อีหลักอีเหลื่อในสายตาของ ทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวโลกด้วยนะฮะ
ก็เป็นก็ตอนนี้ ก็เป็นเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยนะฮะ
เป็ดง่อย
<chuckles>
อ่าเป็ดง่อยตอนนี้
อืม
เออ
เริ่มเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยแล้วแล้วพอถึง
ครับ
พอถึงจุดนั้นเนี่ยมันมันง่อยถึงขนาดเหลือแต่หัวให้ส่ายหัวกอกตาไปมาเท่านั้นเองอย่างอื่นขยับไม่
ครับ โอ้
อืม
ได้ละ
คือเปรียบเหมือนเป็ด
ครับ
นะฮะอันนี้อันนี้
เนี่ยคือ คือหมายถึงว่าว่ายน้ำก็ว่ายไม่ได้ เดินก็เดินไม่เก่ง
ว่ายไม่
บินก็บินไม่ได้
เดินก็เดินไม่ได้ตอนนี้แต่ว่ายังขยับปีกอาจจะยังอะไรได้อยู่เป็นเป็ดง่อยแต่พอ
อ๋อ
ครับ
ถึงวันจุดนี้โดนหนึ่งสี่สี่เนี่ยมันจะเจอลูกลูกตากอกไปกอกมานั่นเอง
โอ้โฮ
อย่างอื่นมันขยับไม่ได้ครับ
ครับ อ่า
อืม
ครับ
และนี่ยังเหลือคดีชั้นสิบสี่คุณทักษิณวันที่เก้ากันยายน
อืม
อ่าครับใช่ใช่
ซึ่ง ผลของคดีที่ออกมาจะมีผลยังไงบ้างอาจารย์
ซึ่งผมมองว่าคดีนั้นไม่น่าจะรอดฮะ
ครับ
อาจารย์มองว่าไม่น่ารอดใช่ไหม
นะครับเท่าที่ไปฟังไต่สวนมาใช่เท่าที่
อืม
อืม
ผมไปฟังไต่สวนมาครับ
ครับ ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์คาดเนี่ย
ก็เหมือนคดีอุ้งอิงผมก็ฟังไต่สวนมาผมก็ใครถามผมก็บอกไม่ถ้าโดยโดยประเด็นที่เห็นเนี่ยไม่น่าจะรอด
ครับ
ครับ ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์คาดการณ์ว่าไม่ไม่รอดเนี่ยนะฮะผลทางการเมืองที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยกับครอบครัวชินวัตรก็จะยิ่งหนักนะอาจารย์
ก็คงจะจบกันแล้วมั้งครับนะ
อืม
อืม
ฮะพรรคเพื่อไทยก็น่าจะเป็นพรรคที่อ่าน่าจะสูญพันธุ์แล้วล่ะ
อืม
อืม
นะครับสูญพันธุ์โดยโดยอันที่หนึ่งก็คือเรื่องความเชื่อถือประชาชนนี่ก็น่าจะยากลำบากที่จะกลับมา
อืม
ครับ
อันที่สองยิ่งโดนประเด็นเรื่องข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอีกหลายเรื่องเนี่ย
อืม
ครับ
นะครับก็ยากที่จะฟื้นได้
อืม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะกรณีมาตราหนึ่งสี่สี่นี่มันหายทั้งพรรคนะฮะ
อืม
ครับ
ถูกตัดสินแล้วก็เขาก็ไปเชิดแถวสองในแต่ละพื้นที่ขึ้นมาซึ่งตอนนั้นไอ้เรื่องการสร้างความศรัทธาขึ้นมาก็ลำบากหน่อย
ครับ
อืม
นะครับประกอบกับคะแนนเสียงที่จะได้จากการบริหารของของแพทองธารเนี่ยที่มีความล้มเหลวเกิดขึ้นมันจะทำให้ได้เสียงยากนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งพรรคประชาชนเขามองว่าเอ่อเขาจะมีโอกาสที่เปรียบกว่านะเขาถึงพยายามบอกว่าให้ยุบสภาในสี่
อืม
อืม
เดือน
อืม
นะเพราะว่าเขาต้องการล้างไพ่เนื่องจากเขาไม่มีแคนดิเดตเป็นนายกแล้วเนื่องจากเขาเสนอพิธาคนเดียว
ครับ
ครับ
นะครับ
อ่า
แต่ผมผมอาจผมคิดว่าอาจจะเห็นปรากฏการณ์ที่ที่ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น
อืม
คือ
ยังไงฮะ
อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนเทศบาลที่แถวแถวนครปฐมคือคนไปโหวตไม่เลือกผู้ใดมากกว่าเลือก
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดตรงนั้นก็เป็นวิกฤตต่อซึ่งแนวโน้มจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นก็เกิดได้เพราะตอนนี้ที่นิด้าโพลนะไปทำมากับฟังจากกระแสเสียงประชาชนเนี่ยตอนนี้เขาไม่เอานักการเมืองและไม่เอาพรรคการเมือง
อืม ครับ
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะเกิดประเด็นของการรณรงค์ไม่เลือกใครขึ้นมาซึ่งคราวนั้นเนี่ย
อืม เออ
มันจะคือมันจะตัดหมดทุกพรรคเลย
มันก็จะไปทางตันอีกอะดิ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ก็ถ้าประชาชนเลือกทางนั้นก็หมายความว่า
ครับ
ก็อาจจะเปิดโอกาสให้พรรคอื่นได้มีโอกาสเกิดก็ได้ครับใน
อืม
อ๋อ
อนาคตแต่ไม่ใช่พรรคที่มีอยู่เดิมครับ
ครับแล้วถ้าอย่างสูตรเขาเรียกสูตรพลิกขั้วก็คือที่กำลังเนี่ยกำลัง
มีการคำนวณกันอยู่
คุยกัน
กำลังทำกันอยู่
จีบกันอยู่เนี่ย
เออ
ใช่ไหมฮะ
ก็คือสมมุติอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยพยายามที่จะผลัก
ครับ
ภูมิใจไทยดันดันคุณหนูอนุทินเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยอาจารย์ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ยังโอกาสยากนะในสายตาผม
เหรอ อืม
นะฮะ
ครับ
ยังโอกาสยากอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
หมายถึงยากนี่ในในแง่ของเสียงของสสหรือว่ายากในแง่อะไรฮะ
ในแง่ของเสียงสส ค่อนข้างจะยากอยู่
อืม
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 นะเพราะว่าบอกได้ประชาชนเนี่ยทางอนุทินจะรับปากพรรคประชาชนไหม ว่าจะว่าจะทำตามเงื่อนไขเขาคือยุบสภาในสี่เดือนเนี่ย
อืม ครับ
อืม
คุณอนุทินจะยอมเป็นนายกแค่สี่เดือนหรือเปล่าล่ะ
อืม
อืม
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่า
ครับ
พรรคภูมิใจไทยเคยประกาศว่าจะไม่ร่วมกับพรรคที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ซึ่งประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นประเด็นสำคัญที่พรรคภูมิใจไทยก็ประกาศว่าจะไม่ร่วม
อืม
อืม
เพราะนั้นถ้าพรรคภูมิใจประกาศจะร่วมพรรคภูมิใจก็ก็ก็คือน้ำลายตัวเองก็จะเป็นปัญหาทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
เพราะนั้นผมว่าเงื่อนไขทั้งสองอันเนี่ยค่อนข้างทำยาก
ครับ อ๋อ
นะครับ
อาจารย์มองว่าสีน้ำเงินกับส้มเนี่ยน่าจะรวมกันยากนะ
เอ่อมันจะรวมได้หรือเปล่าอ่ะในข้อเท็จจริง
อืม
<laughs> มันมันดูแล้วมันรวมลำบากนะครับเพราะมันมี
อืม
ครับ
เงื่อนไขในอดีตหลายเรื่อง นะฮะที่มันเป็นปัญหาอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ระหว่างสองพรรคนี้ครับ
เออ แต่ดูเหมือนข่าวที่ออกมาบอกว่าเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยกำลังไปพรรคประชาชน
อืม
เหมือนจะไปคุยอะไรกันบางอย่างซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะ แต่อาจารย์คมสันมองว่ายากนะ
ครับครับ
อืม
อืม
คือคือในแง่กระแสเสียงที่ที่ทางทางทางพรรคภูมิใจไทยจะไปนั่นน่ะมันก็จะกลายเป็นปัญหาเรื่องเรื่องพรรคที่ตบัดสัตว์อีกอีกพรรคหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อผลประโยชน์การเมืองของตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมครับพอเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้ความศรัทธาที่คน
ครับ
เองก็จะถูกพูดเหมือนเดิมเหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยโดนมาแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับ
มันก็อยู่ที่ว่าพรรคภูมิใจไทยจะยอมไหม จะยอมที่มีภาพพจน์เสียหายแบบนั้นไหมเพราะว่าถ้ายุบสภาในสี่เดือนเนี่ยไป
อืม
ครับ
เลือกตั้งอีกทีนี้แย่เลยนะครับเรื่องต
ครับ
ครับ
บัดสัตว์
ครับ
อ่าเพราะเงื่อนไขของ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 ประชาชนที่บอกว่าถ้าโหวตให้ต้องยุบยุบในสี่เดือน
เอ่อ
และยอมจริงๆยุบในสี่เดือน ก็คือว่า
เอ่อ
เอ่อมันมันตัวเองต้องไปเลือกตั้งเหมือนกัน มันจะได้เสียงกลับมาหรือเปล่าใน
ครับ
ครับ
ในลักษณะที่ตัวต้องการ
ครับ
อ่า
สมมุติอาจารย์ครับ
เผลออาจจะไม่ได้
ครับอาจารย์สมมุตินะ
เป็น ที่ถูกไป
อันนี้สมมุติเฉยๆนะฮะ ว่าภูมิใจไทย รับเงื่อนไขของพรรคประชาชนที่บอกว่าถ้าเกิดโหวตให้ภูมิใจไทยร่วมกับภูมิใจไทยเนี่ยอีกสี่เดือนเนี่ย จะมีการยุบสภา แต่ปรากฏว่าพอครบสี่เดือนเนี่ยไม่ยุบสภา
อ่าก็
ทางเลือกนี้เนี่ย
ใช่
ที่ผมอยากรู้เนี่ยมัน มันจะเอาออกลูกนี้ได้ไหมฮะอาจารย์
ฮัลโหล
ครับฮัลโหลครับอาจารย์ได้ยินฮะ
ก็ฮะเมื่อกี้อันเงียบไปแล้วก็ก็ก็ ถ้าไม่ไม่ยุบสภาเขาก็จะโดนโจมตีอยู่ตลอดแหละครับ
อ่า
อ่า
นะฮะจะโดนโจมตีตลอดขณะเดียวกันเพื่อไทยเนี่ยก็คงต้องกลับขั้วเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ครับ อืม
ตอนนี้จะกลายเป็นเรื่องเพื่อไทยกับพรรคประชาชนร่วมกัน
ครับ
นะฮะรุมสกรรมพรรค พรรคภูมิใจไทย
ครับ
ซึ่งพอรวมกันแล้วเนี่ยคะแนนเสียงมันเยอะนะครับมันเกินมันเกินมันเกินครึ่งสภานะฮะเพราะนั้นก็จะไปกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่อาจจะเอาตัวไม่รอดก็ได้นะครับ
ครับ อืม ครับ อ่
ครับ
เพราะเงื่อนไขของภูมิใจไทยเนี่ยผมมองว่าค่อนค่อนข้างจะลำบากพอสมควรอยู่แล้ว
า ล่อแหลมไปหน่อยนะฮะอาจารย์
ครับ
มันมันล่อแหลมากเลยครับไม่หน่อยแล้วครับมากเลยนะครับโอกาสล้มล้มได้ตลอดเวลาครับ
เออ อีกมุมหนึ่งอาจารย์พรรคประชาชนเองเนี่ยถ้าสมมุติโหวตให้กับอ่ะร่วมกับภูมิใจไทย
ครับ
ครับ
มันจะส่งผลกระทบกับหนึ่งเลยภาพลักษณ์ไหมฮะความเชื่อมั่นที่มีต่อพรรค จะส่งผลกระทบไหมอาจารย์
พรรคประชาชนไม่ไม่ไม่กระทบอะไรหรอกครับ
อืม
อืม
นะพรรคพรรคประชาชนตอนนี้ไม่มี
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เอาตำแหน่ง
อืม
ต้องเป็นหนึ่งเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
อันที่สองการประกาศว่าว่า จะโหวตให้แต่ก็ยังทำเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมเนี่ย
อ่า
อ่า
นะครับเขาเป็นเกมเขาเพราะเขารู้ว่าถ้าถ้า
ไม่เอาตำแหน่งรัฐมนตรี
เขาก็คาดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยน่าจะเบี้ยวสี่เดือน
ครับ
อ่า
พอถึงจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะสร้างความชอบธรรมซึ่งอาจจะรวมกับเพื่อไทยกับมือร่วม
อืม
ครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนไม่ได้เสียอะไร
อาจารย์
ครับ
แล้วก็พอไปถ้าเกิดการยุบสภามันจริงไปเลือกตั้งเนี่ยเขาเขาเขาไม่มีปัญหา
ฮะ ครับ
ครับ
เขามีปัญหาเรื่องตบัดสัตว์แต่ว่าขณะที่ภูมิใจไทยเกิดปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ในแง่การชิงการเลือกตั้งเนี่ยพรรคประชาชนไม่น่าจะเสียประโยชน์เป็นการการประกาศแล้วถ้าคำนวณแล้วพิจารณาดูแล้วเขาจะได้ประโยชน์มากกว่าพรรคอื่นนะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
เอ่ออาจ อาจารย์คมสันเอ่อดูจากแคนดิเดตนะฮะ มีคนก็พูดถึงลุงตู่ด้วยนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ก็อยากจะให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกก็ยังอยู่ในชื่อแคนดิเดตอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติและเมื่อสักครู่อาจารย์เองก็บอกว่ามันก็มีโอกาสนะที่แบบ
ครับ ครับ
ถ้าไม่เอาคุณชัยเกษมขึ้นก็อาจจะไปเอาแคนดิเดตจากพรรคร่วมขึ้น หนึ่งในนั้นก็มีชื่อลุงตู่อยู่มีโอกาสไหม
อืม
เออเขาหยิบเขาเลือกได้ไงฮะมีลุงตู่กับคุณพีรพันธ์ไงฮะแต่ผมเชื่อ
อ่า
อืม
ว่าผมเชื่อว่าคุณประยุทธ์คงไม่มา
ครับ
นะครับคงไม่ลาออกจากการเป็นองคมนตรีมา
อืม
ครับ
นะครับสองก็คือถ้าคุณประยุทธ์การคำนวณอะไรต่ออะไรแล้ว ถ้าเป็นแกก็น่าจะอยู่ไม่นานแล้วก็จะกลายมีข้อกล่าวหาอะไรหลายอย่างจากการบริหารหลายเรื่อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณประยุทธ์ไม่น่าจะมาถ้าจะเอาต้องกลายเป็นคุณพีรพันธ์
อ่า
นะฮะหรือไม่ก็ไปนู่นเลยล่ะครับอ่าคุณวราวุธนั่นแหละ
อ่า
ครับ
ลงไปตรงนู้นเลย นะฮะประชาธิปัตย์ก็คงไม่ได้ไม่ใช่ละฮะ
ครับ
อืม
นะครับนะฮะ
อืม
นะครับนั่นก็เป็นประเด็นนะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะประชาธิปัตย์ ถ้าจะโหวตก็ไม่ได้นะ เพราะว่าชื่อมันยังเป็นคนที่ไม่ใช่หัวหน้าพรรคอยู่นะฮะ
อืม
อ๋อ
อ่า เป็นคนอื่นอยู่นะครับ เป็นคุณคุณคุณจุรินทร์อยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นคุณจุรินทร์อยู่นะครับ
ครับ
ครับผม
เอาละครับก็ได้ครับอาจารย์ฮะ
ครับผม
เดี๋ยว
ครับครับ โอเคครับ
ขอขออนุญาตไปสดที่พรรคประชาชนนะเห็นภาพขึ้นมาแล้ว
ครับ
มีการรวมตัวกัน
แถลงอีกรอบ
แถลงนะ
อะ นี่ ครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้เราจะขออนุญาตอาจารย์คมสันไปสดที่พรรคประชาชนก่อนนะครับ
ครับ
ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ